ดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับเช้านี้พามาชมความคืบหน้าของตั๊กแตนปาตังก้าเรานะครับ ตั๊กแตนปาตังก้าอุบลที่บ้านทุ่งนะครับผม เช้านี้ก็ทำความสะอาดคอกนะครับ พื้นคอกนี่ก็ จากนี้ไปก็ต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับแต่ปกติแล้วก็ทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่ให้มีขี้เขาซึ่งมีความชื้นนะครับ อยู่ในกรงหรือในมุ้ง แล้วให้อาหารไว้ฝ่ายหนึ่ง อีกด้านหนึ่งครับนำทรายมากอง หรือท่านที่สะดวกเอากระบะ เข้าไปใส่รองทรายนะครับ ไว้เพื่อให้ตั๊กแตนวางไข่เนี่ย ก็สามารถจะใช้กระบะได้นะครับ ชุดนี้เกิดวันที่สองเมษายนนะครับ วันนี้วันที่สองพฤษภาครบหนึ่งเดือนพอดี ก็ติดปีกครบสมบูรณ์มาได้ หลายวันแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เขาได้สังเกตรอบนี้ย้ายจากแดดเข้าร่มปุ๊บเนี่ยก็คือปีกเขาค่อนข้างจะแห้งช้า ก็ใช้เวลานานนะครับ สิบกว่าวัน ถึง ปีกแข็งแรงแล้วก็เริ่มจับคู่นะครับกลางคืนจะจับคู่กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่กลางวันนี่ยัง มีให้เห็นแค่บางส่วน เพื่อไม่ให้เกิดการไข่ทิ้งครับ วันนี้เราก็ นำทรายนะครับ ผมมานำมากองอย่างนี้นะครับ ทำไมต้องเอามากอง เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยใส่กระบะเล็กเนี่ยคือเขาไม่ไข่เลยนะครับ ได้ไข่นิดเดียว รอบนี้ทดลองด้วยการ ทำตามแนวทางเดิมนะครับ ก็คือกองทรายใส่กรงเลยนะครับ เอาพลาสติกมาลอง นะครับ แล้วก็กอง <coughs> คอกนี้คอกที่สองนะครับ ชุดนี้เกิดวันที่หก ก็วันนี้ก็ น่าจะ ได้ยี่สิบหกวัน นะครับ อีกสี่วันก็ครบเดือน อีกสี่วันแล้วก็จะลองไข่ ก็ลองดูครับ สี่ถึงห้า วัน เพราะว่า การจับคู่นะครับ ยังไม่มีให้เห็น ก็ยังไม่ลอง แต่ช่วงนี้ก็ให้เขากินอาหารที่โปรตีนสูงไว้ก่อน ผมใช้หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เป็นอาหารหลักๆเลยของที่ฟาร์ม เพราะว่าเน้นจาก คือ โปรตีนช่วยในการสร้างโครงสร้างนะครับ ทำให้เขากินอาหารได้ กินอาหารที่มีโปรตีนแล้วก็จะไปช่วยส่งเสริมกับโครงสร้างกับขนาดตัว แล้วก็การสร้างไข่ นะครับ จากการ ทดลองแล้วก็ติดตามมาสำหรับคอกแรกนะครับ คอกนี้ก็ ตัวโตขึ้นกว่าเก่านะครับ นี่ คอกที่สาม ก็มีข้อมูลมาอัปเดตนะครับสามคอกนี้สามมุ้งนี้ผมใช้ หญ้าในการเลี้ยงจนถึงวันนี้เนี่ยตอนนี้พันแปดร้อยกว่ากิโลก็คือตันกว่าๆแล้วนะครับถามว่ากินตั๊กแตนกินเยอะไหม ก็จึงตอบว่ากินเยอะครับแล้วก็มีตัวเลขที่ เราเอาหญ้ามาให้เขาในแต่ละวันก็จดบันทึกไว้นะครับ สุดท้ายจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า ตั๊กแตนสามกรงเนี่ยได้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ได้ไข่เท่าไหร่ ใช้หญ้าในการเลี้ยงไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก็ ติดตามนะครับเผื่อเป็นทิศทางในการ เรียนรู้ของท่านที่สนใจในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาตั๊กแตนเลี้ยงยากไหม สำหรับผมวันนี้ผมว่าไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าอาหารต้องเพียงพอ เพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยถ้าหิวนี่คือกัดกินกันเลยนะครับ นั้นแล้วก็คือก็ต้องบวกด้วยการใส่ใจนิดนึงการดูแลรักษาเขาเพื่อให้ได้ปริมาณ ออกมาให้ เยอะๆนะครับทำไมผมถึงไม่เลี้ยงกองเอ้ยไม่เลี้ยงคอกใหญ่ๆเนื่องจาก แรงงาน ของผมมีจำกัดนะครับก็ทำกันแค่สองคน นะครับอีกคนหนึ่งก็ต้องดูแลคุณแม่ ที่ป่วยนะครับ ก็จึงเลือกอะไรที่บริหารจัดการง่ายๆเล็กๆแต่ให้ผลประโยชน์คุ้มค่า นะครับก็มีข้อสงสัยข้อสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้นะครับท่านที่จะ เข้ามาเรียนรู้มาศึกษามาเยี่ยมชมก็ เดี๋ยว ผมจะให้ ลิงก์ไลน์ไว้ที่ ตรงคำอธิบายแล้วกันเนาะเป็นลิงก์ไลน์ไม่อย่าโทรครับเพราะว่า กลางวันผมทำงานหลายด้านนะครับไม่สะดวกรับสายจริงๆนะครับก็ตอบเป็นไลน์มาไอที่ ถามเป็นไลน์มาแล้วผมตอบให้ทางไลน์นะครับเพราะว่าวันที่นี่ช่วงนี้ก็ต้องเตรียมงานนะครับวันที่สิบสองก็จะมีคณะศึกษาดูงาน เข้ามาร้อยกว่าท่าน เราก็เปิดรับอยู่นะครับแต่ก็คือต้องแจ้งล่วงหน้านะครับ ท่านที่จะมาเข้ามาศึกษาเป็นรายบุคคลก็สามารถแจ้งวันเวลาล่วงหน้าเข้ามาได้นะครับผมก็จะบอกว่า อ่าสะดวกไม่สะดวกนะครับผม ก็ตั๊กแตนปาตังก้าอุบลนะครับถามว่าทำมาได้ที่ไหนก็ ง่ายๆนะครับปักหมุด ที่สวนติดดาวอุบลนะครับผมที่เดียวกันนะครับมาได้เลย แต่ก็จริงๆแล้วต้อง นัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับจะได้ไม่ผิดหวังจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ